นอนมาดินอนมาหาหน่อยอุ้ยใครยิงผมอ่ะ ตาย
มันไม่หยุดเลยวะ
มีสไนชุดมีสไนกิลลี่ดำอยู่หน้าบังเกอร์นะ
ตาย ตายไป คือ
หน้าผมหน้าผมหน้าผมจอห์นเวกจอห์นเวกเห็นปะ ผมวิ่งตามมันอยู่นี่เออ เฮียโดนมันประชิดได้นะ เนี่ยเสียงมันอยู่เลยเลยพี่ไปหน่อยนึงอะทิศเอ็นอะในอะ
ตาย
ครับ เฮ้ย
ตายปะ ทิศเอ็นทิศเอ็นมันยิงอะไรไม่รู้อะยิงในป่ากันนะเนี่ยยิงกระเด้งอยู่ข้างนอกอะ
น่าจะมีระเบิดที่ในรถอะน่าจะมีระเบิด เนี่ยมาดักมาดักตรงรถหน่อยพี่
แต่ต้องไปดัก
ปืน เอาปืนมาช่วยยิงประตู
ลงไปชุดหนึ่งครับ
แถวนี้พี่ชื่อผมนะ
ชื่อผมชื่อผม ชื่อผม
บ้านบ้านผมเปล่า
บันได
เงี้ย
อ๋อมันโยนมาดีกว่า
โยนทีทีเนี่ยนะ
ช่วยหน่อย นี่ปืนจาน
ไม่มาไม่มามาเปิดมา
ตายปะ สวย
สไนเหรอ
รถเครื่องบินอย่าเข้าไปนะ
ปึ๊บ มาช่วยหน่อย
ตาย เฮ้ยลูกหมด
ตายเลยจาน
ผมไม่รู้หาหาไม่ค่อยเจอ
ตรงรถมีคนอยู่
ข้างหน้าผมมีคน
ปืนอยู่ไหนวะ
ตายผมเลือกตาย
มันอยู่แถวไหนอ่ะ ตอนเนี้ย
ตอนนี้มันเซตอยู่ N มันเซตอยู่
เอ็น ดับเบิลยู
ข้างในเราข้างในเรา ไม่โดนอ่ะ
กันเดดเป็น
ไม่ไม่มันมันมันวิ่งไปหลังแล้ว
ตาย
การผมนอนในพุ่มที่ของดีโค้ด
ปืนไม่ได้จ้าลองไปดูนะ
โคตรค้างเลยอ่ะ
โดนรี
ตีเหรอ
รถจะรีห้านาที
อ้าวโดนตี ก็ออกเด้งออกมาก่อนก็พี่กระเด้ง